สวัสดีครับผมมาครับ พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง ตรงนี้พิมพ์สวยนะฮะเนื้อหนึกดีนะฮะ มีเส้นพระทิพย์บางๆนะครับเห็นนะครับเส้นพระทิพย์ เนี่ย เนื้อหนึกนะฮะ หนึกนุ่มเลยนะนี่มีมวลสารนะครับเห็นไหม เน่าๆหนึกๆนุ่มๆนะครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง พิมพ์สวยดีนะครับเนื้อจัดนะ นี่ แห้งๆหนึกๆนุ่มๆนะครับผม นี่ฮะ เอา 4,500 พอนะครับตรงนี้นะ ขายตามทุนนะครับผมทุนมาไม่แพงผมแบ่งเบาๆนะ นี่ 4,500 บาทครับผม ด้านข้างครับ เนื้อแกร่งนะแต่ว่าหนึกนุ่มนะครับ นี่ เนื้อสวยนะครับตรงนี้นะ นี่ไหมเน่าหนึก เนื้อจัดเลยนะถือว่าเนื้อจัดเนาะ ออกเหลืองนมข้นนะฮะเหลืองนมข้นนะครับผม นะ ตรงนี้เป็นคราบเหมือนคราบเก่าเก็บนะครับ โอ้เนื้อจัดจริงๆผ้าไม่มีซ่อมนะครับสวยนะเนื้อสวย นี่ ขึ้นดีจังนะเนื้อแบบนี้เนาะด้านหลังหนึกนุ่มนะครับเห็นไหมด้านหลังสวยเรียบๆมีปีกข้างเล็กน้อยนะเห็นไหมตรงกลางเรียบๆแน่นๆนะครับปีกข้างนะ 4,500 ครับทักมาไม่แพงนะครับ ทักมากดรูปเพิ่มเติมเนาะนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ นี่พิมพ์สวยนะตรงนี้นะเนื้อก็ใช้ได้อยู่นะครับผม นี่ นะครับผ้าไม่มีซ่อมนะครับนี่เห็นไหมเนื้อจัดมากเลยครับ ทักมานะครับผม 4,500 บาทครับพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม โอเคนะครับ